สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาติดตามความคืบหน้าในเรื่องของสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าแผ่นรองซับ ซึ่งเป็น แผ่นรองซับหรือผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับคนไทยทุกสิทธิ์เลยนะครับ ที่มีภาวะติดบ้านติดเตียง หรือมีปัญหากลั้นการขับถ่ายเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าที่ประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย เขาได้มีมติเห็นชอบบรรจุผ้าอ้อมผู้ใหญ่ แผ่นรองซับการขับถ่าย ให้เป็นสิทธิประโยชน์ด้านการสร้างเสริมสุขภาพ และก็ป้องกันโรคนะครับ ซึ่งครอบคลุมประชาชนทุกสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ โดยใช้งบจากงบประมาณของกองทุนสุขภาพตำบล หรือกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่ สำหรับ การดำเนินการเนี่ย นะครับ ก็จะดำเนินการผ่านกองทุนสุขภาพตำบลนะครับ โดยหน่วยจัดบริการ Long Term Care นะครับ ก็คือในเรื่องของการดูแลระยะยาวในชุมชน ที่มีแผนการดูแลรายบุคคล Care Plan เนี่ยตามเกณฑ์ที่จะได้รับผ้าอ้อมนะครับ ก็คือหน่วยบริการหรือสถานพยาบาลนะครับ เป็นผู้ดำเนินการ หรือว่าศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเป็นหน่วยดำเนินการก็ได้นะครับ โดยจัดทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณจาก กองทุนประจำท้องถิ่นนะครับ แล้วจัดซื้อจัดหาผ้าอ้อมแผ่นรองซับนะครับ เมื่อทำโครงการแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย ผู้ที่ มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์นะครับ ก็คือ หนึ่ง บุคคลที่มีภาวะติดบ้านติดเตียง และมีค่าคะแนนระดับความสามารถในการดำเนินกิจวัตรประจำวันตามดัชนีบาเทน เอ ดี แอล เท่ากับหรือน้อยกว่า หก คะแนน ตามแผนการดูแลการดูแลรายบุคคลระยะยาวด้านสาธารณสุขของหน่วยบริการ นะครับ และก็สองเนี่ยบุคคลที่มีภาวะ กลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ และผลประเมินของหน่วยจัดบริการนะครับ โดยสามารถรับฟรีได้ไม่เกิน สาม ชิ้นต่อวัน ตามการประเมินตามแผนการดูแลรายบุคคล ผ่านกองทุนสุขภาพตำบลนะครับ ไม่สามารถไปรับที่หน่วยบริการหรือโรงพยาบาลได้โดยตรงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว ในส่วนตรงนี้เนี่ย หน่วยบริการสถานบริการหรือศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นผู้จัดทำโครงการผ่านกองทุน เป็นกองทุนสปสช.ในระดับพื้นที่นะครับ สำหรับ ข้อมูลนะครับสำหรับ การสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมการใช้สิทธิ์บัตรทองนะครับ ท่านสามารถโทรได้ที่สายด่วนสปสช.หนึ่งสามสามศูนย์นะครับ ซึ่งงบประมาณตรงนี้จะเป็นงบประมาณเพิ่มเติมนะครับ จาก สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ แต่ว่า จัดทำโครงการเสนอผ่านกองทุนสุขภาพประจำตำบลนะครับ